จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อครอบครัวสมิธถูกฆ่าล้างครอบครัวแบบไม่เหลือสักคน จากฝีมือของใครบางคนที่ประสงค์ร้าย ขณะที่ริกเองก็ยังคงหาทางออกจากวงกตอยู่ แต่ต้องรีบหน่อยล่ะ เพราะที่บ้านกำลังไม่ปลอดภัยสุดๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ไปพบกันได้ใน Rick and Morty คอมิค เล่มที่ สาม ครับ และก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าอยากโดเนทก็สามารถทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยครับ ในตอนนี้เวลาได้ล่วงเลยไปเดือนกว่าๆแล้ว หลังจากริกผลักมอร์ตี้ให้กลับเข้ามาในประตูมิตินั่น จนเขารอดจากเขาวงกตมรณะมาได้ แต่ทว่าการกลับมาบ้านครั้งนี้มันแทบไม่มีอะไรน่าพิสมัยเลย เพราะเจอรี่มันได้ประกาศขายโรงรถและไอเทมต่างๆที่อยู่ในห้องทดลองของริกทิ้งซะงั้น เพียงเพื่อจะทำความสะอาดไม่ให้บ้านรก มอร์ตี้หัวร้อนจะจัดที่ครอบครัวทำแบบนี้กับตาของเขา เพราะการตื่นมาเจอโรงรถ เจอห้องทดลอง และไอเทมแปลกๆของริกเนี่ยมันเป็นส่วนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยนะแต่พ่อแม่กลับมาทำลายทิ้งกันดื้อๆได้ยังไง ก่อนจะระเบิดอารมณ์ใส่ด้วยการปัดแก้วกาแฟของเจอรี่ทิ้ง แถมยังฝากสองนิ้วให้เจอรี่อีกด้วย แบบไม่สนว่ามันยังเป็นพ่ออยู่หรือเปล่า มอร์ตี้ดูก้าวร้าวสุดๆ หลังจากสูญเสียริกไป เบธพยายามปลอบเจอรี่ว่าลูกเขายังเด็กอยู่เนี่ยเขาแค่เสียใจและโทษตัวเองมาตลอดที่ทำให้ริกต้องติดอยู่ที่นั่น และเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวลูกก็คงดีขึ้นเองแหละนะแต่ทว่าพวกเขากลับไม่รู้เลย มอร์ตี้ที่อยู่ตรงหน้าและเต็มไปด้วยความก้าวร้าวนั้นเนี่ยมันไม่ใช่มอร์ตี้ที่พวกเขาเคยรู้จัก หากแต่เป็นร่างโคลนที่เอเลี่ยนโคลนเป็นคนสร้างขึ้นมา และเจ้าเอเลี่ยนโคลนตัวนี้มันก็มาจากตอนที่เจอรี่เผลอทำขวดแก้วของริกตกแตกนั่นแหละ ก็เราจะเห็นมอร์ตี้โคลนเดินขึ้นมาบนห้อง เดินผ่านรูปของริกที่เก็บตัวมันมาใส่ขวดโหล และมอร์ตี้ตัวจริงที่ถูกพันผ้าไว้อย่างกับมัมมี่ เวเลยสิ และแบบนี้จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยแต่กลับมาในวงกตแคล็กสปายตอนนี้ริกได้ร่วมมือกับนักโทษสุดหล่อที่ทะเลาะกันในตอนที่แล้วเรียบร้อยอย่างน้อยการมีหมอนี่อยู่เขาก็คงไม่ต้องออกแรงมากเลยนะริกยังคงสงสัยว่าไอ้หมอนี่มันเข้าคุกมาได้ยังไงแล้วก็ถามมันซ้ำๆอยู่นั่นแหละแต่ทว่ากลับมีฝูงแมงมุมยักษ์วิ่งไล่ตามพวกเขามาติดๆจนต้องวิ่งหนีตายกันอลหม่านซึ่งขณะที่วิ่งหนีกันอยู่เนี่ยริกมันก็ยังคงซักไซอยากรู้อยู่ดีว่าไอ้คนหน้าหล่อๆแบบหมอเนี่ยมันติดคุกมาได้ยังไงวะด้วยความที่ยังไงก็อาจจะตายอยู่แล้วไม่มีประโยชน์ที่จะกุมความลับเอาไว้ริกเลยหยิบจุดนี้มากดดันให้หมอนั่นบอกความจริงว่ามันติดคุกมาได้ยังไงเจ้าหนุ่มหล่อสารภาพว่าเขาได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงขึ้นซึ่งมันเป็นเคสเมาแล้วขับแถมรถที่ขับเนี่ยยังเป็นรถโรงเรียนที่เต็มไปด้วยเด็กๆอีกต่างหากซึ่งมันส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตด้วยในเหตุการณ์นั้นในที่สุดริกก็ได้รู้ความจริงสักทีหลังจากถามมาตั้งสองตอนโอ้ยโล่งสักทีแบบนี้ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยริกโล่งใจและเหมือนตัวเองยกภูเขาออกจากอกสุดท้ายแล้วริกก็กดดันมันสำเร็จหลังจากเค้นอยู่ตั้งสองเล่มพอเขาหายคาใจแล้วว่าไอ้รูปหล่อเนี่ยมันติดคุกได้ยังไงเขาก็จัดการฆ่ามันทิ้งซะเพราะยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วอันที่จริงที่ริกยอมติดเกาะกับไอ้หมอนี่ตั้งแปดสิบกว่าวันเนี่ยก็เพียงเพราะเขาอยากรู้ว่าหมอนี่มาติดคุกได้ยังไงก็แค่นั้นแหละครับถ้าจะให้ออกจากวงกตเขาใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถออกมาได้แล้วแหละแต่นี่ต้องยอมตีเนียนตั้งเกือบสองเดือนเพื่อรู้ความจริงให้ได้ ใช่ครับ เรื่องมันก็แค่นั้นแหละ แม่โคตรจะลงทุน ภาพตัดกลับมาที่บ้าน เบธที่กำลังทำความสะอาดชั้นใต้ดิน หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเจอรี่แลนด์อยู่ เธอก็เจอทั้งเศษอาหาร ทั้งขยะ และหนังสือโป๊ซึ่งก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ แต่ไปติดตรงขวดโหลอะไรบางอย่างเนี่ยแหละ นี่จะต้องเป็นขวดเก็บสัตว์ หรืออะไรแน่ๆเลย เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นไอ้นั่นของริก แต่ยังไม่ทันที่เบธจะได้พูดอะไรออกมาอีก เธอก็ถูกเอเลี่ยนโคลนย่องเข้ามางับหัวจากด้านหลังทันที ก่อนที่เธอจะหมดสติไป ซึ่งขณะนั้นเองซัมเมอร์ก็กลับมาบ้านพอดี และต้องแปลกใจว่าทำไม บ้านถึงได้มืดขนาดนี้ มันไม่มีคนอยู่เลยหรือไง ผมอยู่นี่ซัมเมอร์ เสียงเย็นๆของมอร์ตี้ทำเอาซัมเมอร์เกือบจะหัวใจวาย นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย จะมานั่งในมุมมืดๆอยู่ตรงนี้ทำไม ทำตัวเป็นพวกเหลือขอไปได้มอร์ตี้ที่ดูแปลกๆไปชวนซัมเมอร์ให้มานั่งคุยด้วยกัน เขาบอกว่ามีเรื่องจะคุยเยอะเลย แต่ซัมเมอร์ที่เริ่มรู้สึกไม่ดีกับมอร์ตี้ก็เลยไม่ยอมคุยด้วย แล้วปฏิเสธไปทำให้มอร์ตี้โกรธจัดแบบไร้สาเหตุ แล้วก็พุ่งมาโจมตีเธอซะอย่างนั้น เวรแล้วนี่แกเป็นบ้าอะไรวะเนี่ยมอร์ตี้ มอร์ตี้ที่บ้าคลั่งวิ่งไล่ซัมเมอร์ไม่หยุดและเกือบจะจับเธอได้ทัน แต่ดีที่ซัมเมอร์ถีบสวนกลับไปจนฟันร่วงแล้วรีบเผ่นขึ้นมาในห้องได้สำเร็จ โดยมีเสียงขู่จากมอร์ตี้คลั่งตามหลังมาติดๆอยู่ตลอดเวลาซัมเมอร์รู้สึกกลัวมากๆ นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย แต่ขณะที่เธอกำลังร้องไห้ด้วยความตกใจกลัวนั่นเอง เธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในห้อง เวรล่ะ นี่มันห้องมอร์ตี้นี่วาแถมมอร์ตี้ตัวจริงยังถูกมัดไว้ในห้องอีก ซัมเมอร์ก็เลยยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทว่าชั่วจังหวะหนึ่งเสียงมอร์ตี้คลั่งที่กำลังขู่เธอก็เงียบลงเปลี่ยนเป็นเสียงเบธแม่ที่คุ้นเคยแทนซัมเมอร์ก็เลยหลงกลเดินออกไปหาแล้วพบเบธที่เป็นร่างบ้าคลั่งจากเอเลี่ยนโคลนเหมือนกันกำลังสาวหมัดมาใส่เธอแต่ดีที่ซัมเมอร์หลบได้ทำให้เบธต่อยไปโดนประตูแทนซัมเมอร์ไม่มีทางเลือกจึงพยายามต่อสู้ขัดขืนและสุดท้ายซัมเมอร์ก็เป็นฝ่ายชนะและฆ่าเบธร่างโคลนทิ้งไปได้แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับเมื่อมอร์ตี้คลั่งเดินตามมาหวังจะจับเธอเข้าร่วมกับเอเลี่ยนโคลนเหมือนกันเขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแล้วเตรียมจะใช้ชะแลงบังคับให้ซัมเมอร์เข้าร่วมกับพวกมันมาเข้าร่วมกับพวกเราเถอะซัมเมอร์ยอมเปิดใจและสร้างตัวตนใหม่ให้ดีขึ้นกันเถอะมีแค่ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นทว่าไม่ทันที่หมอนั่นจะได้บ้าน้ำลายต่อริกก็เปิดประตูมาแล้วใช้ปืนรังสีสาดใส่ร่างมอร์ตี้โคลนจนแหลกแบบไม่เหลือซากซัมเมอร์ประหลาดใจมากที่ริกโผล่มาได้จังหวะแบบพอเหมาะพอเจาะพอดีแต่อย่างน้อยก็มาช่วยเธอแหละนะริกอธิบายว่าไอ้หมอเนี่ยมันเป็นเอเลี่ยนโคลนระดับที่สองที่อันตรายระดับโลกแตกได้เลยทีเดียวใครแม่งเป็นคนปล่อยไอ้บ้านี่มันออกมาวะเนี่ยแต่ยังไม่ทันได้คำตอบซัมเมอร์กลับสงสัยในตัวริกซะงั้นนี่หนูจะรู้ได้ยังไงอะว่าตาคือตัวจริงตาช่วยพิสูจน์มาหน่อยสิเพราะตลอดทั้งตอนมาเนี่ยซัมเมอร์ยังไม่ได้เจอตัวจริงของครอบครัวตัวเองเลยสักคนแถมยังต้องเห็นภาพมอร์ตี้กับเบธตายไปต่อหน้าต่อตาอีกด้วยซัมเมอร์รู้สึกสับสนและก็ไม่ไว้ใจใครอีกต่อไป ริกพยายามบอกว่าเขาอะฆ่าเจ้าเอเลี่ยนนี่กับช่วยชีวิตซัมเมอร์มันยังไม่ใช่เหตุผลที่ดีหรือไงซัมเมอร์ก็เลยซักไซ้ถามในตอนที่ริกหายตัวไปเป็นเดือนแต่ก็ได้คำตอบมาว่าริกไปติดอยู่ในวงกตที่อันตรายที่สุดในจักรวาลยังไงล่ะแต่ซัมเมอร์ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีจนสุดท้ายก็เหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะซัมเมอร์มันหัวแข็งและไม่ฟังอะไรทั้งนั้นเอะอาจจะให้พิสูจน์ลูกเดียวแถมยังจับผิดเก่งอีกต่างหากริกที่อยู่ในวงกตมานานก็คงมีหลงหลงลืมลืมไปบ้างเลยบอกว่าเขาติดอยู่ในนั้นประมาณเก้าสิบวันละมั้งแต่ซัมเมอร์บอกว่าไม่ใช่เพราะเธอนับอยู่ทั้งวันว่าเมื่อไหร่ริกจะกลับมาและมันคือแปดสิบสองวันต่างหากล่ะริกที่เห็นว่าคุยไม่รู้เรื่องแหละก็เลยตัดสินใจปรับปืนรังสีให้เบาลงและยิงใส่ซัมเมอร์ให้หมดสติก็พอถ้าตาเป็นตัวปลอมนะแกก็คงตายไปแล้วล่ะซัมเมอร์นี่ตาแค่เปลี่ยนรังสีให้เบาลงให้แกแค่สลบเฉยๆหรอกและนั่นแหละก็คือคำตอบแล้วหลังจากริกผ่านซัมเมอร์มาได้เขาก็รีบขึ้นไปดูมอร์ตี้เพื่อจัดการเจ้าเอเลี่ยนโคลนนั่นให้จบๆซึ่งขณะนั้นเองเจอรี่ตัวต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดก็เพิ่งกลับมาจากตีกอล์ฟแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวเขาดันต้องมาเจอกับภาพที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตของเขา มันคือภาพบ้านที่พังยับเละเทะ และที่แย่ที่สุดก็คือภาพของลูกสาวที่หมดสติอยู่ตรงหน้า เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเบสภรรยาของเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว พร้อมกับเห็นซากสีชมพูข้างๆ ที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมอร์ตี้ลูกชายของเขาอีกต่างหากไอ้บ้าเอ้ย ใครมันทำอะไรแบบนี้วะ ตอนนี้เจอรี่เข้าใจผิดไปหมดแล้วว่ามีคนฆ่ายกครัวครอบครัวของเขา และแน่นอนมันมีโอกาสสูงมากๆที่ไอ้บื้อนั่นมันจะเชื่อว่าริกซานเชสชายผู้เห็นแก่ตัวเป็นคนฆ่าครอบครัวของเขา แถมริกมันยังอยู่ข้างบนซะด้วยสิ เวแล้ว แล้วแบบนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคงต้องรอติดตามกันในคอมิกส์ฉบับถัดไปนั่นแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ใครชอบคลิปแบบนี้ ยังไงฝากคอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะ และก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์พวกเราด้วย หรือถ้าอยากสนับสนุนก็ donate ได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมานานที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ